สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ aksononlearn กับคุณครูแอนนานะคะสำหรับในชั่วโมงนี้ รายวิชานาฏศิลป์ไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เรื่ององค์ประกอบของนาฏศิลป์และการละครค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า องค์ประกอบของนาฏศิลป์และการละครมีความสำคัญอย่างไรบ้าง การแสดงนาฏศิลป์ส่วนใหญ่นะคะ เป็นการแสดงที่อยู่บนเวทีนะคะ จึงจะต้องมีองค์ประกอบการแสดงที่ดีและสมบูรณ์ค่ะ จึงจะทำให้การแสดงชุดๆนั้นประสบความสำเร็จมีความสวยงามค่ะ องค์ประกอบนาฏศิลป์นะคะ จะแบ่งเป็นสี่หัวข้อหลักด้วยกัน หนึ่ง ท่ารำ เป็นการรำหรือแสดงภาษานาฏศิลป์นะคะ ให้พิจารณาว่าผู้แสดงทำได้อ่อนช้อย สวยงาม และสื่อความหมายได้ชัดเจนหรือไม่ค่ะ สอง เครื่องแต่งกายนะคะ ผู้แสดงนาฏศิลป์ไทยจะต้องแต่งกายให้เข้ากับชุดการแสดงค่ะ โดยมากมักใช้เครื่องแต่งกายแบบไทยนะคะ ให้พิจารณาว่าผู้แสดงแต่งกายเหมาะสมกับชุดการแสดงหรือไม่ค่ะ มาข้อที่สามกันเลยนะคะ ดนตรีค่ะ เป็นการบรรเลงเพลงประกอบการแสดงนะคะ เพื่อให้จังหวะในการเคลื่อนไหวของผู้แสดง และเพื่อให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินค่ะ ให้พิจารณาว่าดนตรีที่บรรเลงประกอบนี้มีความไพเราะสอดคล้องกับการเคลื่อนไหวของผู้แสดงหรือไม่ค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ เนื้อร้องค่ะ การแสดงนาฏศิลป์ไทยบางชุดนะคะ อาจต้องใช้เนื้อร้องประกอบการแสดง ซึ่งส่วนมากเป็นเพลงไทย ให้พิจารณาว่าเนื้อร้องใช้ถ้อยคำไพเราะเหมาะสมกับชุดการแสดงหรือไม่ คุณครูจะยกตัวอย่างนะคะ ระบำดอกบัวนะคะ ระบำดอกบัวนี้จะเป็นเพลงที่มีความไพเราะและก็มีเนื้อร้องด้วยนะคะ นักเรียนเคยได้ยินเพลงระบำดอกบัวไหมเอ่ย เคยฟังไหมคะ
คุ้นค่ะ คุ้นคุ้นค่ะ
อ่า คุ้นๆนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างเนื้อสั้นๆนะคะ เหล่าข้าคณาระบำ คุ้นไหมเอ่ย
เคยรำค่ะ
โอ้ยเคยรำด้วยเก่งมากค่ะ อ่า อันนี้นะคะคือตัวอย่างของเนื้อร้องเพลงระบำดอกบัวนะคะ ถ้ารำก็จะต้องสอดคล้องไปกับเนื้อเพลงนะคะ รวมไปถึงการแต่งกายนะคะ การแต่งกายก็จะต้องสอดคล้องกันนะคะ มาดู องค์ประกอบของละครกันบ้างนะคะโอ้องค์ประกอบของละครค่อนข้างที่จะมีเนื้อหามากมายเลยทีเดียวนะคะแบ่งเป็นห้าหัวข้อด้วยกัน หนึ่งเลยแก่นของเรื่องนะคะ เป็นความมุ่งหมายที่ผู้เขียนนะคะ ต้องการให้ผู้ชมได้รับให้พิจารณาว่ามีความสัมพันธ์กับโครงเรื่องโครงสร้างและตัวละครหรือไม่ และสุดท้ายนะคะผู้ชมได้บรรลุความมุ่งหมายนั้นหรือไม่ค่ะ สองนะคะบทละคร เป็นรายละเอียดที่จะเสนอเรื่องราวต่อผู้ชมเช่นบทสนทนาลำดับเหตุการณ์ของเรื่องเป็นต้นนะคะให้พิจารณาว่าบทละครให้รายละเอียดที่จำเป็นต้องมีในเรื่องครบตามโครงสร้างหรือไม่ค่ะ ข้อที่สามนะคะสำคัญเช่นกันเลยค่ะฉากนั่นเองนะคะเป็นการบรรยายของเรื่องนะคะให้พิจารณาว่าบรรยากาศที่มีในการแสดงนั้นนะคะสามารถสร้างอารมณ์ให้สอดคล้องกับการแสดงหรือไม่มีความสมจริงมากน้อยเพียงไรค่ะ ต่อไปนะคะโครงสร้าง เป็นการกำหนดเหตุการณ์ของเรื่องนะคะที่จะแสดงให้เห็นว่าเป็นไปลักษณะใด เริ่มต้นอย่างไรกลางเรื่องเป็นอย่างไรนะคะมีความขัดแย้งในเรื่องอย่างไรบ้างให้พิจารณาว่าเหตุการณ์ต่างๆในเรื่องนั้นมีเหตุผลต่อเนื่องกันหรือไม่ค่ะ สุดท้ายนะคะตัวละครเป็นการกำหนดบทบาทของผู้แสดงให้แสดงตามบทละครของตัวละครในเรื่องให้พิจารณาว่าตัวละครในเรื่องมีลักษณะอย่างไร มีนิสัยเริ่มต้นและพัฒนาไปตามเหตุการณ์ได้อย่างไรค่ะยกตัวอย่างนะคะการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ นักเรียนก็น่าจะเคยชมการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์กันบ้างแล้วนะคะคุณครูจะยกตัวอย่างตอนสั้นๆให้ชมหนึ่งตอนนะคะ ตอนยกรบนั่นเอง จะเป็นการสู้รบระหว่างฝ่ายพระรามกับฝ่ายทศกัณฐ์นะคะ ฝ่ายทศกัณฐ์เนี่ยก็จะมีแต่ยักษ์เท่านั้นแต่ฝ่ายพระรามนะคะก็จะมีพระรามพระลักษณ์แล้วก็เหล่าวานรนะคะซึ่งจะมีทหารเอกเลยก็คือ หนุมานนะคะจะสู้รบกันแล้วสุดท้ายนักเรียนทราบไหมคะว่าเป็นอย่างไร ใครชนะเออนักเรียนทราบไหม
ไม่ทราบค่ะ
อ่าฝ่ายที่ชนะนะคะก็คือฝ่ายพระรามนั่นเองนะคะ ต่อไปมาถึงบทบาทและหน้าที่ในการจัดการแสดงนาฏศิลป์และการละครค่ะ การแสดงนาฏศิลป์และการละครนะคะจะประสบความสำเร็จได้นั้นต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจรวมถึงการปฏิบัติหน้าที่ของผู้แสดง เช่น ฝ่ายจัดการแสดงการทำหน้าที่ของฝ่ายต่างๆนะคะ ฝ่ายการจัดการแสดงนั้นจะประกอบไปด้วยบุคลากรนะคะที่เป็นคณะทำงานเช่น ผู้อำนวยการสร้าง ผู้กำกับเวที ผู้กำกับการแสดง ผู้แสดงและฝ่ายอื่นๆค่ะ หลักในการชมการแสดงนะคะ การชมการแสดงนาฏศิลป์นะคะ หรือการละครทั่วไปนั้น ผู้ชมจะต้องมีมารยาท มารยาทอย่างไรนั้นมาดูกันเลยค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ จะต้องแต่งกายให้สุภาพนะคะ เพื่อเป็นการให้เกียรติสถานที่ ไปถึงก่อนเวลาการแสดงค่ะ แล้วก็ไม่ควรคุยกันในระหว่างที่การแสดงกำลังเริ่มนะคะ ไม่ควรลุกเดินไปมาค่ะ ปรบมือให้เกียรตินักแสดงนะคะ แล้วก็เป็นการให้เกียรติผู้อำนวยการแสดงด้วยนะคะ แล้วสิ่งสำคัญเลยก็คือไม่ควรนำขนมขบเคี้ยวเข้ามารับประทานในขณะที่เรากำลังชมการแสดงค่ะ การวิเคราะห์และแสดงความรู้สึกชื่นชมการแสดงนะคะ การแสดงนาฏศิลป์และละครนั้นเป็นการแสดงที่ถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมนะคะ มีคุณค่าควรแก่การอนุรักษ์สืบทอดต่อไป ซึ่งนาฏศิลป์และละครนั้นมีหลายประเภทให้เลือกชมดังนี้ค่ะ ระบำนะคะ ระบำคือการแสดงร่ายรำที่พร้อมกันเป็นหมู่นะคะ ไม่มีการดำเนินเรื่องราวนะคะ มีเนื้อร้องก็ได้หรือว่าไม่มีเนื้อร้องก็ได้นะคะ จะแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันก็คือ ระบำเบ็ดเตล็ดและระบำประกอบการแสดงละครค่ะ รำนะคะ เป็นการแสดงร่ายรำโดยอาจใช้ผู้แสดงเป็นคนเดียวก็ได้ หรือว่ามากกว่าหนึ่งคนก็ได้นะคะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นรำเดี่ยวและรำคู่ค่ะ ฟ้อนนะคะ เป็นการแสดงร่ายรำพื้นบ้านอย่างหนึ่ง ซึ่งการแสดงที่เรียกว่าฟ้อนนั้น มีให้เห็นเฉพาะในท้องถิ่นภาคเหนือและภาคอีสานค่ะ จากการที่เรารู้จักการแสดงประเภทต่างๆแล้วนั้น ทำให้เรามีความรู้ว่าพื้นฐานในการแสดงเมื่อไปชมการแสดงนั้น จะทำให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้น รวมถึงความสามารถในการวิเคราะห์การแสดงเบื้องต้นค่ะ การวิเคราะห์การแสดงนาฏศิลป์และละครนั้นนะคะ ควรพิจารณาคุณค่าของการแสดงว่ามีคุณค่ามากน้อยเพียงใด นอกจากนี้นะคะ ยังถือเป็นการฝึกให้รู้จักการยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และยังเป็นการให้กำลังใจผู้แสดงนะคะ ซึ่งหลักการวิเคราะห์การแสดงนั้นมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ต้องมีความรู้พื้นฐานในการแสดง ที่ชมเป็นอย่างดีนะคะ ต้องเข้าใจองค์ประกอบของการแสดง ต้องมีประสบการณ์ในการเข้าชมการแสดงหลายๆ ครั้งนะคะ พร้อมศึกษาการวิเคราะห์จากผู้รู้เพื่อใช้เป็นแนวทางค่ะ ประโยชน์ของการวิเคราะห์การแสดงนะคะ หนึ่ง ได้รับความรู้จากการชมการแสดง โดยเฉพาะการแสดงนาฏศิลป์และละครนะคะ ที่มักจะมีความรู้เกี่ยวกับวรรณคดีไทย สอง ได้ข้อคิดมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน สาม ได้ฝึกความคิดและจินตนาการในการชมการแสดง สี่ ช่วยพัฒนาจิตใจ อารมณ์ และสติปัญญาในทางที่ดีขึ้นค่ะ และสุดท้ายนะคะ ข้อที่ห้า ได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ เกร็ดความรู้นาฏศิลป์ไทย ผู้อำนวยการสร้างนะคะ นักเรียนทราบไหม ผู้อำนวยการสร้างเนี่ยคือผู้ที่หาทุนนะคะ หาเงินหรือออกทุน หรือจัดสถานที่ที่ใช้ในการแสดงนะคะ ส่วนผู้กำกับการแสดงนั้น คือผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการแสดงทุกๆขั้นตอนค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับองค์ประกอบของนาฏศิลป์และการละคร เนื้อหานี้ค่อนข้างที่จะมากนะคะ คุณครูขอให้นักเรียนทุกคนกลับไปทบทวนนะคะ จะได้มีความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้านี้จะมีเรื่องอะไรบ้าง สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education